สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราอยู่กันที่จังหวัดสระบุรีนะคะ บัวจะพามาชมโครงการเจริญธรรมวิหารแดงค่ะด้านหลังนี้เลย เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ และนี่ก็คือแปลงที่ดินของเรานะคะ ตั้งอยู่ที่จังหวัดสระบุรี ตำบลเจริญธรรม อำเภอวิหารแดงค่ะ เนื้อที่ประมาณ 16 ไร่นะคะ แบ่งเป็น 9 แปลงย่อยๆค่ะ ทางด้านซ้ายมือนี่นะคะ ก็จะไล่ตั้งแต่แปลงที่ 1 ไปจนถึงข้างหลังคือแปลงที่ 5 นะคะ แล้วก็ฝั่งขวามือจะไล่ตั้งแต่แปลงที่ 9 ถอยหลังไปจนถึงแปลงที่ 6 อยู่ทางด้านหลังนะคะ ตรงกลางนี่ก็จะเป็นถนนภายในแปลงค่ะ กว้างประมาณ 8 เมตร รถสวนกันได้เลยนะคะ ประมาณ 2 เลนเนาะ ถ้าจากจุดที่เรายืนนะคะ จะเห็นได้ชัดเลยว่า วิวเขาชัดเจนมากเลยค่ะ แล้วก็ร่มรื่นปลอดโปร่งดีมาก มีต้นไม้ด้วยนะคะ ส่วนทางด้านหน้านี่จะเป็นถนนคอนกรีตสายรองนะคะ กว้างประมาณ 6 เมตรค่ะ วิ่งมาจากปากซอยวัดวิหารแดงได้นะคะ ประมาณ 6 กิโลเมตรค่ะ นี่คือบรรยากาศโดยรอบๆแปลงทางด้านหน้านะคะ ส่วนถนนภายในแปลงนะคะ จะมี2ฝั่งคือถนนตรงกลาง แล้วก็ถนนด้านข้างฝั่งแปลงที่ 9 ฝั่งตรงนู้นเลยนะคะ ก็คือเข้าออกได้2เส้นทางเลยนะคะ และเรื่องไฟฟ้าหรือประปานะคะ ไม่ต้องเป็นห่วงเลย เพราะว่าภายในแปลงที่ดินของเรามีเสาไฟฟ้ารออยู่แล้วนะคะ สามารถดำเนินการต่อได้เลย และทางฝั่งตรงข้ามแปลงนะคะ ก็จะเป็นคลองส่งน้ำขนาดใหญ่เลยค่ะ ช่วงเวลาที่น้ำขึ้นเราก็สามารถสูบเข้าไปใช้ภายในแปลงเราได้เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปลูกพืชผักสวนครัวหรือปลูกต้นไม้นะคะ มีรอพร้อมอยู่แล้วนะคะ สำหรับพื้นที่ตรงนี้ไม่ต้องกลัวเรื่องน้ำท่วมเลยนะคะ เพราะว่าสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 12 เมตร ถ้าภายในกรุงเทพก็จะสูงกว่าระดับน้ำทะเลประมาณ 3 เมตรนะคะ แต่ของเราคือน้ำไม่ท่วมแน่นอนค่ะ แปลงสวยมากๆ สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากจะติดต่อสอบถามหรือนัดดูพื้นที่นะคะ เดี๋ยวโบจะทิ้งช่องทางการติดต่อเอาไว้ให้นะคะ และโบจะมาอัปเดตแปลงให้เรื่อยๆนะคะ ฝากติดตามกันด้วยนะคะทุกคน วันนี้ขอบคุณมากๆที่รับชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ